สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับ Yee Channel นะครับ เราก็ได้ห่างเหินการลงคลิปมานานเลยนะครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดต บอนดำ Black Magic ที่เราได้ปักชำไว้นะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปนะครับ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อย่าตามผมไปดูเลยนะครับว่าต้นเขาจะต้นใหญ่ แค่ไหนกันแล้วนะครับ มาอัปเดตกันหน่อยนะครับ อย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนนะครับ เพื่อนๆทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ จะพาเพื่อนมาดู บอนดำ Black Magic นะครับ ที่เราได้แยกไหลกับแยกปลายเขาไว้นะครับ วันนี้จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูหน่อยนะครับ ว่าต้นของเขาโตพัฒนาไปยันไหนแล้วนะครับ เพื่อนๆคงจำกันได้นะครับ มีข้อกับยอดของไหลนะครับ ของบอนดำ Black Magic นะครับ ที่ผมได้มาแยกชำไว้นะครับ ตอนนี้ต้นก็ได้เริ่มใหญ่แล้วนะครับ ต้นเริ่มใหญ่แล้วนะครับ พร้อมที่จะลงกระถาง เป็นแม่พันธุ์ต่อไปของเรานะครับ อันนี้ผมก็ได้แยกไว้หลายอย่างนะครับ มีทั้งบอนสี แล้วก็เลมอนลามนะครับ แล้วก็ ต้นอื่นอีกมากมายนะครับ ก็เลยมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ อันนี้ก็จะมี ต้น ไหลเงินด่างด้วยนะครับ นี่ เลมอนลามเกโก้อีกแล้วนะครับ แยกได้2ไหลแล้วนะครับ อันนี้ก็คือ ต้นที่เขาโตช้านะครับ พวกตามข้อตามอะไรเนี่ยนะครับ เขาอาจจะโตช้านิดนึง เขาก็เลยยังต้นเล็กอยู่นะครับ มีหลายอย่างครับ อันนี้ แนนซี่ครับ อันนี้ก็เริ่ม แตกขึ้นมาแล้วครับ เป็นใบที่3นะครับ แต่ กระมังนี้มีแต่ บอนดำ Black Magic ทั้งนั้นเลยนะครับ เพื่อนๆดูสิครับว่า ได้กี่ต้นนะครับ ได้เยอะอยู่นะครับ เก็บไว้เป็นแม่พันธุ์นะครับ เราจะปลูกให้เต็มเลยนะครับ แล้วก็พาเพื่อนมาชมต้นเล็กๆที่เราได้แยกไว้ อันนี้ก็ ไหลเงินด่างขาวนะครับ เขาก็เริ่มแตกสวยแล้วนะครับ ขอนที่เราทำไว้เขาก็ได้เกาะกันแล้วนะครับ อันนี้ เงินไหลมาด่างนะครับ ที่เราทำไว้ ก็เริ่มสวยแล้วนะครับ ต้นใหญ่เลยนะครับ ยังมีต้นกล้วยด่างด้วยนะครับ ตอนต้นเล็กมันมีด่างๆอยู่นะครับ แต่พอตอน เริ่มโตแล้วมันไม่ค่อยด่างเลยนะครับ แล้วก็มีอีกมากมายนะครับ ผมก็ได้ย้ายมาข้างบ้าน เป็นบางส่วนนะครับ เพราะว่าตรงส่วนนั้นมันเริ่มเยอะไปแล้วนะครับ เริ่มไม่มีที่ปลูกต้นไม้ก็เลยแยกมาไว้ ข้างบ้านนะครับ ฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนนะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยว่างนะครับ พอดีงานที่อู่เยอะนะครับ ก็เลยไม่ได้ เข้ามาทักทายทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อันนี้เจ้าแบ็คคอยเฝ้าครับ นี่ได้อันนี้มาใหม่นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับบอลดำ Black Magic ของเรานะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกคลิป เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน สวัสดีครับ